สวัสดีครับคำปอยร้อยเรื่องมวยไทย episode ที่ 398 คลิปนี้พบกับไฟต์ที่2นัดล้างตา โคตรมวยแห่งสยาม ระหว่าง แสนชัย PK แสนชัยมวยไทยยิมปะทะกับเยตกิ้น อ๊อซกุน นักชกชาวฝรั่งเศส เรื่องราวก็เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 19 มิถุนายน 2015 หรือ 2558 เมื่อ 8 ปีที่แล้วในรายการ Best of Siam 6 ปารีส ประเทศฝรั่งเศส ก่อนพบกับไฟต์ล้างตา เรามาย้อนดูในไฟต์แรกเมื่อวันที่ 3 เมษายน 2010 หรือ 2553 เมื่อ 13 ปีที่แล้ว ในยกสุดท้ายพอ หากอยากดูเต็มคลิปก็ย้อนไปดูที่ EP 397 ในช่องนี้แหละครับ เพื่อบ่ให้เสียเวลาหาความรำคาญครับผมก็ปล่อยฟอยไปจมไปแบบภาษาไทยอีสาน พร้อมสาระและไร้สาระเชิญสลาลา ขึ้นมาถือป้ายใส่ชุดไทยยังงามคนนี้เพิ่นน่ะเพิ่นน่ะยกสองพะนะ <laughs> โอ้ยธรรมดานี่ผู้หญิงบ่ให้ขึ้นเวทีเด้เนาะค่ายแต่ก่อนนี่เขาถือว่า ผิดครูบาอาจารย์อย่างพอสมควรแต่ว่าซุมื้อนี้นักมวยผู้หญิงก็มีแหม แถม บ่พอนี่มีผู้หญิงไปยกป้ายบอกยกโอเรียบร้อยพุ่นเด้เดี๋ยวนี้ซุมื้อนี้ ยุคใหม่ ก็สิบ่มีอยู่ช่วงหนึ่งช่วงโควิดแม้แต่วันแชมเปี้ยนชิพก็ยกเลิกการขึ้นถือป้ายเพราะว่าโควิดนะเอ้าว่าจังไดมันน่วมเปียกโพดเด้ เอาเนาะเข้ามาเตะซ้ายเตะขวาอีกทีนึงโก้เตะขวาเบิ้ลแสนชัยก็ยับเข้าไปเอาพ่อแม่พี่น้องอย่ากระพริบตาได้บ่มียก3ยก4ยก5บ่มีครับ อย่าเพิ่งเข้าห้องน้ำอย่าเพิ่งไปล้างถ้วยล้างจานอย่าเพิ่งไปล้างขวดนมนั่นหยอกหยอกหยอก ทำท่ายั่วแล้วยั่วแล้ววางไหนหักหักโอ้ ขึ้นขี่เลยโอ้นี่เขาเรียกว่าโหนว่าเป็นโหนกระแสได้นี่ โหนคนคักแหมโหน เย็ดกินหมดเลยไหม ว่าจังไดโหนให้น้ำหนักขึ้นเตะกันคอปะโท บ่ลงบ่ลงน้ำเอ้ยมัดมัด <laughs> โอ้ยผมแบบพี่น้องไอ้หัวจะตอบบัดนี้ <laughs> อยากรอแลดีนักอยากลอกเลียนอย่างหลายอย่างบ่ ว่าจังไดสู้ตัวบัดนี้พวกน่ะบ่มีปัญหาว่าซั่น เข้ามาเด้อย่ากระพริบตากับพ่อแม่พี่น้อง ทิ่มตรงๆนี่เตะตัดอีกทีนึงว่าจังไดล็อกค่อยๆล็อกก้อยก่อน <laughs> ล็อกไว้ก่อน <laughs> เอาโหนอีกแล้วโหนอีกแล้วขึ้นโหนให้น้ำหนักมัน หนักๆให้มันเมื่อยเนี่ยว่าซั่นว่า เขาเรียกว่าโหนกระแสป่ะเนี่ยโหนเย็ดกินเห็นไหม ทำท่า เบิ่งกางเกงว่าจังได ถีบเข้ามาบ่ แสนชัยง่ายเข้าหาอีกทีหนึ่งเหาะเข้าไปบ่สนบ่สนเตะตัดโอ้ย เถียงกวดล้านอันนี้แสนชัยกวดเย็ดกินว่าซั่นเถาะ เหาะเข้ามาเตะบัดนี้ ปั้งเข้าไปบู๊ยบัดนี้พ่อแม่พี่น้องมัดซ้ายตรงแล้วจับขาได้อ่ะ เตะเฮ้เซ่เลยแหละ <laughs> กรรมการ โอ้ขึ้นนับงามแต่กรรมการเนี่ยผายมือเป็นผายปอดนั่นยุติการชกเรียบร้อยครับเอาเซิง เอา ขึ้นมากับยกแรกแหกมาเลยสันตัวนี้ก็คือไฟที่สองที่นัดล้างตาว่าสันตัวไป แสนชัยของเฮากางเกงออกแดงๆนั่นถีบขวาไปที่หนึ่งสันตัวยังเชิงไปก่อน กรรมการจะบังเจ้า ยังหุยห่วยแต่เว้ยเอาถีบซ้ายถีบขวาเข้าไปอีกทีหนึ่ง โอ้มางวดนี่คือที่เตรียมพร้อมมาเนาะ เฮ็ดกินว่าซั่นเถอะกางเกงขาวนั่นแหละโอ้ถีบขึ้นกันตัว เป็นจังไดบ้านี่ แสนชัย กางเกงแดงแรงฤทธิ์ เอาโดนเตะกระถีบซ้ายขวาเอ้ยซ้ายขวาไป แง่เข้าไปแง่มาแง่มา หมุนมาหมุนมา เดี๋ยวเถอะหลังจากไฟแรกนี่ต่อยกันมาพูนแต่ปี 2553 บัดนี้มาตีกันอีกทีหนึ่ง 2558 สั้นตัว เป็นจังได ปั้นยางเจาะยางกับบ่ลงเว้ย เหนียวคือกันละเนาะ เป็นยังไงเอกบัดนี้เหาะเข้าไปหาแสนชัย เย็ดกินว่ายังไดโดนสันตัว บ่มีปัญหา แสนชัยก็ ว่าจังไดจังไดจังไดกอดล็อกข้องค่อยไว้ก่อน อุดกุลบ่แม่ ออดกุล เอา สิเอิ้นจังไดดีฮึ คลิปที่แล้วผมเย็ดกินว่าซั่นว่าคลิปนี้ขอออดกุลได้บ่นั่นนั่น โอ้ฮ้อนๆครับพ่อแม่พี่น้องแอร์ก็บ่มี เปิดพัดลมก็บ่ได้เสียงมันสิเข้านะอ้าว แสนชัยของเฮา เจ้าตำรับ ตำรามวยที่มีลมหายใจ นักมวยในตำนานว่าซั่นเถาะ อายุ42ปีก็บ่มีปัญหา มีปัญหาอะไรจังได ซ้ายขวาไปซั่นตัว ตอนนี้ก็รอบหมดสัญญาจาก ไทยไฟซั่นเถาะเสียชาติเพิ่นก็มาทาบทามไว้กับบัวขาวพร้อมพุ่นนี้ อยากดึงเอา เข้าไป ONE Championship สนุกว่า เป็นยังไง ปลายเดือนปลายปีนี้ละประมาณปี 2000บ่แม่นแม่นล่ะพฤศจิกาว่าสิฟาดปากกันกับบัวขาวสิเป็นจังไดซั่นดิ41 ปีกับ42 ปีตีแขวกันว่าซั่นดอกเอ้า รอเบิ่งท่านผู้ชม อ๋อ ยอดมวยของพศนี่เขาละ ย่างเขาหาเตะขวาเบาๆข้างล่างบกเบาแหละครับพ่อแม่พี่น้อง <laughs> เจ็บหน้าแข้งคือกันล่ะเด้ โอ้กี่เกียมฟาดหางซั่นตัวแสนชัยก็ยิ้มแล้วอันนี้ขอโทษขออภัยสำหรับพ่อแม่พี่น้องเอาหมดยกตัวสั่น เอา เป็นยังไงบ้านี่ คือคลิปนี้เอายกที่สองสั่นแล้ว คลิปนี้คล้ายๆว่า ผู้ไทยทำมาที่เป็นทีมงานมีผู้ใดแอบไทยขโมยไทยนะผมหาต้นฉบับของทางค่ายเขาบ่ได้ หาบ่ได้ก็เลยต้องเอาไฟนี่ล่ะให้เบิ่ง สนอกว่า นั่นสันแข้งเต็มๆเลย เหยาะเข้ามาสิมาล้างตาที่มวยไทยหายกยกละ3 นาทีเป็นจังได เข้าสู่ยกที่สอง กอดข้อลง เท่าก็บ่เป็นหยังบ่มีปัญหา ผู้อื่นก็เลิกชกแล้วล่ะว่า บ่มีข้อมูลหยังดอกเด้อครับเด้อรู้ว่าต่อยอยู่พุ่นแล้วอยู่ประเทศฝรั่งเศสพุ่นแล้ว ไปขอให้เขาล้างตาอยู่ประเทศฝรั่งเศสพุ่นเด้อเอ้ย คลิปที่แล้วผมก็บอกไปแล้วล่ะว่าฝรั่งเศสน่ะบ่ว่าจะเป็น ช่วงใดตั้งแต่ปี2525 26มานี่เว้ย พุทธผาดน้อยวรวุฒิไปเผยแผ่ศิลปะมวยไทยอยู่พุ่นแล้วลงยิมศิลปะการต่อสู้ประเภทอื่นๆบ่ว่าคาราเต้ยูโด อิหยังก็แล้วแต่ กลายมาเป็นโรงยิมมวยไทยกันเป็นแถวซั่นแล้วพ่อแม่พี่น้อง คนฝรั่งเศสถึงเก่งมวยไทยเด้ นั่นล่ะคู่มวยไทยก็หลายวัดซ่านเถาเอ้ยหักเหลี่ยมลูกแบบนี้มีทีเดียวในโลกนี่ล่ะ <laughs> คนไทยเฮ็ดได้ เฮ็ดเก่งจ้อยได้ดอกนี่ ฝรั่งเรียนรู้ไปหลายคนก็เฮ็ดได้อยู่ดอกว่า แง่เข้ามาอีกคือเก่าย่อๆเข้ามา เขาไปล้างตาอยู่ประเทศฝรั่งเศสพุ่นแหม โอ้โห กะการข้อสูงก็น้อยหนึ่งบ่เป็นหยังซ้ายไปก่อนทักทายไปโดนมัดตรงแบบนี้แล้วยกไอ้ไฟแรก โดนก็ไปนั่งขี่จ้อก้อแล้วกะการข้อเป็นไดหักเหลี่ยมหักเหลี่ยมล้มลงปองงอง พูดอะ อย่าศอกเด้ออย่าศอกเด้อนั่นน่ะเห็นบ่ กรรมการเตือนแล้วล้มลงยังเสียวศอกอยู่ อย่าศอกพนวา หมอนี่ก็ได้ ไอ้เตะล่างเตะ บนตัวแลกกันเขาเลยชึกเอาเงาะเงาะก็มาพยักหน้าพู้นแล้วมึงมาบ้านกูบ่ปักน้อยๆนี่ว่าซั่น มาก็จะต้องจัดการมันซั่นตัว ครั้งแรกไปต่อยอยู่เยอรมันกับแพ้นอกยกสองว่าซั่นนะ มาบ้านกูเบิ่งกันนะว่าซั่น แฟนมวยแรงเคี่ยมาจาก ไสแนประเทศฝรั่งเศส นั่นหลอกต่อยเลย เอาเต้ล่ะ ทิ่มข้างล่างกับใส่ข้างบนแล้ว เงาะเงาะกันมากรรมการจะบังไหมล่ะถอยไปพ้นไงนี่ ว่าจังไหนแง่เข้ามาแง่เข้ามา บุ้ย ซ้ายขวาซ้ายขวาเห็นให้งงนะ ว่าท่านเห็น มาดีดกะโหลกกันเนาะ เอาหมดยกสอง ก็จะเป็นยกสามนั่นต่อเนื่องเลยนะครับเด้อนั่นเห็นบ่บัดนี้ การ์ตูนน้อยผมเรียนบอกยกพร้อมนี้ ธรรมดาที่คำปล่อย <laughs> อ่ะ ยกที่สามแหกหมานโอ้บ่แม่นบัดนี้ยกแรกมันจังแหกหมาน เอากรรมการเสร็จเงียเสร็จน้ำมันเปียกโพดสูเอาขากันโลดว่าซั่น เอาละเว้ยบุกเข้ามาซั่นตัว สมัสิยาน นั่นเห็นบ่โอ้ใส่ตรงบัดนี้แม่น้ำกระจายเลยพ่อแม่พี่น้อง คือสิซ่อมมาดีอยู่งานนี่บ่ลงง่ายๆโดนไปหลายเทื่อแล้ว เตะตัดดีแต่ละเนาะ เตะไปโลด นั่นโอ้สันแข้งเต็มเฮ้ยล็อกไว้ล็อกค่อยๆโหนเฮ้ยหักเหลี่ยม เห็นบ่บัดนี้ฝรั่งเฮ็ดแบบนี้โอ้แม่นหยัง มันเอาเข้าตีท้องข่อยเพราะนั่นว่าเอาลูกตามน้ำไว้เนาะ เฮ็ดเป็นบ่โต ลูกตามน้ำเขาก็มีตัว บ่แม่นกอดเราตีศอกเขาเด้ มวยไทยหายกแล้วครับพี่น้อง โอ้ขี้เยี่ยม ติดดุกสวงดังบึบมานึง ป้าโทป้าโทเอาขึ้นสันตัว แล่นหนีไปเสียล่ะ โอ้ธรรมดาเด้ ส่วนถือส่วนจังๆเข้าไปเลยเว้ยขี่หักในกันแล้ว เอากอดล็อกค่อยๆไว้ก่อนปุดอะปุดอะเอาขึ้นขึ้นหักเหลี่ยมหักเหลี่ยมปั๊บปั๊บเนี่ยโอ้ยพระท่านเนี่ยหักเสียบเข้าไปสันตัว กรรมการเบิ่งเสียกเอาเสียกเหนียนอยู่ดอก <laughs> เป็นหยุ่งยังกับเสือกนะเจ้าก็ได้ เอาเงาะเงาะออกจากมุมบ่ออกจากมุมบ่นั่นเงียบเงียบเงียบหักเหลี่ยมปั๊บแม่ นั่นตีเข้าเบาๆกัน เอาค่อยๆล็อกค่อยๆล็อกมันไว้ล็อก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 แยกโซแยก กอดกันหลายเบิ้ลแฟนกันว่าสั้น สายตรงเข้าไปเตะโอ้ยดูกสวง ม้ามตับไตใส่ม้าม ง่ายไปอยู่ข้างหลังพุ่นแล้ว เท่ทิมกันเถอะ <laughs> นี่กรรมการที่มันเตือนอย่างโว้ย หักเหลี่ยมแม่เนาะเฮ็ดบ่เป็นก็จะสามารถเตือนอะไรไหมล่ะ ว่าจังได๋ดูยลักขโมยต่อยนี่อีซ้ายขโมยต่อย ลงอัญญะไปหลายไล่แล้วเฮ้ยไม่หยัง เกิดหยังขึ้น บ่แม่นหมดยกเอาเข้ามากลางเวที อย่าไปหากินน้ำมุมหลายว่าซั่นเอา ว่าจังได๋กอดเขาไว้ล็อกข้องก้อยล็อกข้องก้อยการตีเข้าไปอีกทีนึงเสียบไปอีกทีนึงเสียบขึ้นเสียบไปอีกสั่นตัวแถมไปอีกโอ้ยโอ้ยอยาเด้อ ระวังกันให้ดีใกล้หมดยกแล้ว บ่มีหอนาฬิกาบอกซ้ายบ่เป็นหยัง เตะข้างข้าไว้ตัวโอ้ยโอ้เอ้า ไล่คุบเอามันเขียดเอาโลด <laughs> แย่เข้ามาแย่เข้ามาสั่นตัว ถีบสกัดไว้ก่อนสกัดตับฟรีห้าเสียบเข้าไปอีกทีนึงเสียบขึ้นครับประสันแยกกันยังวะ แยกไปสัว เอา นั่นเหมือนยกจ้อย พ่อนล่ะ ขอแรงเครียดจากมีหลักแฟนมวยพุ่นแล้วเขาอยู่ประเทศเขาเด้น่ะนะ <laughs> จะไปขอผู้ใดเอายกที่3เอ้ยยกที่4ตัว เอายกที่4ครับพี่น้อง จะได้เบิ่งกันเต็มๆเนาะครับฮอด5ยกพุ่นละแต่ว่ายกที่5สิมีอิหยังเกิดขึ้นสั่นหรอกว่า เอาเบิ่งกันไป แง่เข้ามาแง่เข้ามาห่วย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 ให้น้ำไหม้ไหมคือทำท่าคึกแต่บ่ล่ะพูดอะพูดอะ สะพ่อ โดนแล้วน้ำกระจายเลย กรรมการว้าวเป็นอย่างนี้ <laughs> กรรมการก็ได้ดอก โดนมัดแล้วให้เขาหายงงก่อนประสันทำท่าเขาไม่แยกเจ้าก็ได้ เฮ้อเมฟเอ็ดเลดว่าบ่เนี่ย ถ้าเป็นขี่แตกนั่นน่ะเนี่ยมันยั่งยั่งยั่งนักเลง <laughs> เห็นเขาทับเพอเวอร์กันมาวันหนึ่ง อ๋อโอ้มางานนี่บุกอย่างเดียวเลยเนาะเพิ่น กำลังนุ่มก็วันสันเถาะ เอาว่าจังได สิบดให้ขยี้ให้แรงเหมือดสันตัว ค่าใจตั้งแต่ไฟแรก โดนน็อกได้ยกสองว่าสั่น เอาเบิ่งดูบัดนี้มาแก้มือ เดินทางไปให้แก้มืออยู่ฝรั่งเศสพุ่นแล้ว ขโมยต่อยแล้ว ลูกขโมยต่อยจับขาต่อยแล้วนอกตอนยกไอ้ไฟแรกก็ได้ ระวังเด้อตากล้องเจ้า อยู่ข้างหลังเขา เอา เนาะเข้าหาเดินเข้าหาโดนเตะซ้ายสกัดตับฟรีห้าไว้ก่อนเตะตาเตะ พูดอ่ะ ไม่ก็จะเป็นจุกตัวพูดอ่ะทุยตุ้ยท้องไปขี่โพนละ คำป่วยเอ้ยแกสบหลายเอาบ่วองไหนคนผากมวยเครื่องเชียร์มวยไหมเนาะ เอา เนาะเข้ามาเอก คำปอยเยอะๆคือเอ้ยโอ้ เตะกับหมัดแลกกันคนละชึก ย่างเขาหาแล้ว พี่เลี้ยงว่าย่างเขาย่างเขาว่าถีบไปก่อนสกัดตับที่ห้าไว้ก่อนบ่ให้เขามาใกล้ แง่เข้าไปแง่เข้าไปมุมกล้องนั่นละ เตะกล้องเขาได้ <laughs> โอ้ยขาหลอดเสือกปึ๊บไปหนึ่งพ่นมันหยังเนาะบัดนี้ ย่านหลายติดศอกต้องมีสนับศอก กับว่าได้ใส่ศอกว่าปานใด ขโมยต่อยเสียแสนใช่มักขนาด กองเอาเหาะหลายคนแล้วเด้พูดอ่ะ สันแข้งซ้ายผ่านตลอดไหม ยังไง เข้าพุ่นอ่ะย้อนมาจากเมืองไทยพุ่นอ่ะเสียบเข้าไปอีกฮอดฝรั่งเศสนู่นแหละเว้ย โคตรมวยแห่งสยามสมัยก่อนต่อยไฟแรกนี่ใช้ชื่อค่ายว่าสอคิงสตาร์สันนี้ ตอนนั้น ฉายาเพิ่นก็สิอยู่ในประมาณโคตรมวยสารคามแต่ว่าซุมื้อเนี่ยเป็นโคตรมวยแห่งสยามไปแล้วครับ เขาละ เรียกว่า เสียอวตารของไทยไฟได้เนี่ยชุดที่2วันสันทอง แสนชัย โอ้ยเมื่อยแล้วละนั่นนอกหลายก็ได้เนาะ เพราะมันธรรมดาอีกเด้นี่ยอดมวย2 พ.ศ. วันนี้ปี2542และ2551พุ่นแล้วเหมือนยกจ้อยพ่อแม่พี่น้อง เป็นแชมป์ลุ่มพี่นี่4รุ่นพุ่นนี้ แถมในการชกครั้งนี้ก็ เขาเรียกว่า71ไฟไม่เคยแพ้ใครว่าสั้นแสนชัยเนี่ยธรรมดาบ่ล่ะแต่ว่าหนึ่งในหันก็มีเสมอทีเดียวสนอกว่า บ่เป็นหยัง สุดยอดของนักมวยไทย เจ้าตำนานยังมีลมหายใจนี่แหละ ซุมื้อนี้อายุก็42มันคงคือเก่งอะกัน ผู้ลางคนเว้ยเขาเอิ้นพ่อใหญ่หรออยู่บ้านนอกเขาเนาะ เอา เป็นจังไดต่อบัดเนี่ย เว้ยยกสุดท้ายพ่อแม่พี่น้อง อย่ากระพริบตาเลยยกนี้ต้องมีหยังเกิดขึ้นเลยล่ะ ยืนหยัดมาถึง5ยก แสนชัยเดินทางไปไกลสิเมื่อยล้าเพราะนั่งเครื่องบินบ่ก็ลองเบิ่ง อายุก็มากก็ เป็นจังได เอาความสดบทความเก๋าลองดูสิแสนชัยจะหมดแรงไหมครับท่านพี่น้อง ธรรมดาดิ เนี่ยเขามาอีกเอา ไส้มันหยังอ่ะเนี่ย โอ้ยมันยุ่งยกกับอันนี้ล่ะโดนหมัดเฮาย่ำใดก็ทำท่าไปลูดศอกเขาเขาบ่ได้ตีศอกจักเทื่อนะพ่อใหญ่นี่ไหม คล้ายๆว่า นักมวยเจ้าของโดนหมัดแล้วย่านเขาเมานะถีบมันก็นะถีบนาเน็ตนี่นะ คือห้ามดีแหละกรรมการนี่ น่วมศอกหลุดบ่หลุดก็ย่างเข้าไปดึงอยู่หั่นล่ะพ่อยเด็กนักมวยของฟื้นโตนะ ว่ามันว่าเขาเข้าข้างดอกว่า มันเห็นอยู่สั้นตัว กองเอาเนาะว่ามันนี่ เป็นจังไดเอาซอกสัว ภาพอาจจะบ่ ได้ดีปานใดเด้อครับ ภาพอาจจะเป็นทีมงานของเพิ่นฮื้อแม่นผู้ใดบ่ไปแอบถ่ายมา ก็เลยเอามาให้เบิ่งกันนี่ล่ะว่า หาทะภาพจากนุ่นมันบ่มีนะ จากทีมงานจากรายการผู้จัดทำเอาวัดจังไดล็อกข้อได้ล็อกของค่อยบ่ เป็นจังไดยากระพริบตาครับพ่อแม่พี่น้อง งานนี้บ่มียกหกแน่นอน มีแค่ยกห้าเท่านั้น แสนชัยกางเกงแดงแรงฤทธิ์ของเฮา ส่วนผู้ใดล่ะแอดกินเย็ดกินของเฮากางเกงขาวๆนั่นล่ะ ข้าวที่แล้วก็ใส่กางเกงขาวๆนี่ก็แพ้นอก ยังบ่เข็ดอยู่บ่ ใส่ไม่หยังว่าซั่นวะเอ้ยไฟแหลกแสนชัยของเฮาใส่กางเกงสีเขียวสมอนท่อน เหาะเหาะเข้ามาเหาะเอ้ยเยโอ้โอ้โอ้นั่น หลอกล่อหลอกล่อก็เฮ็ดจังไดบัดนี้ อย่ากระพริบตา ทางตาไว้ครับพ่อแม่ทางตาไว้ทางตาไว้สิมีหยังดีๆให้เบิ่ง เอาวะ ซกบัดนี้ นี่เห็นบ่บอกแล้วโอ้ยตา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 ยเตะการข้อแล้วเห็นบ่ ไฟแรกก็จับขาโดนแสนชัยมัดอีซ้ายเข้าแล้วอันนี้ก็จับขาอีกโดนสันตัว เห็นบ่บัดนี้เจ้า ยุติการชกของยกห้าโอ้ยเสื่องอีกคือเก่าเอ้า วงพงจึงไป โอ้ยน่ะมันเอานะจังหวะลีลาของเขานะ signature ของเพิ่นน่ะมือค้ำยันขึ้นมาคือสิเตะไอ้แบบมาดีดกะโหลกนะ ประกาศกล้องเบ้ยประชาชน <laughs> ชาวฝรั่งเศส ยกมือดีใจ เที่ย สุดยอดเขาได้เบิ่งวัดสันต่อไป จับขาได้เตะการข้อบับบัดหนึ่งเบ้ย พ่อแม่พี่น้อง เข้าที่แล้วบ่เข็ดบ่หลาบจับขาแสนชัยกับมัดอีไส้แล้ว อัดเอาแม่นผู้ใดจับขาผู้ใดล่ะ <laughs> แสนชัยจับขาได้มัดใส่เล่นตัว งานนี้คือการเอาเหมือนละตัวสั้นนี่ก็ได้ ขอขอบคุณจากคำปอยร้อยเรื่องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับรวยรวยเฮงเฮงแบบไร้ขีดจำกัดสวัสดีครับ